สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา ปลูก ผัก กาดนั้นนะเป็นผักสลัดนะครับ ผักกาดที่ผมเพาะไว้แล้วนะครับ อันนี้ได้ ได้สามวันแล้วนะครับ เพาะต้นกล้าใส่กระถางรวมไว้นะครับ ต้นสีขาวสวยแล้วนะครับ นะครับลำต้นก็ค่อนข้างจะแข็งแรงอยู่นะครับ นี่ก็เตรียมดินเพาะไว้นะครับ ดินเพาะของผมจะเป็นจะใช้ มูลไส้เดือนผสมกับ กาบมะพร้าวป่นนะครับ ขุยมะพร้าวป่นนะครับ วันนี้เสียงอาจจะดังไปหน่อยนะครับ ว่าบรรยากาศ ที่บ้านผมฝนตกนะครับ ก็ฝนตกนะครับวันนี้ บรรยากาศ พายุเข้าครับฝนตก ก็ จะมาเพาะต้นกล้าดูนะครับ นี่ก็มีผู้ช่วยครับ เจ้ากาแฟครับ กาแฟ นี่ครับผู้ช่วยนั่งเฝ้าอยู่ครับ ก็เดี๋ยวสาธิตนะครับ ขั้นตอนแรกเลยครับ เอาต้นกล้าของเรานะครับ ไปแช่น้ำให้ ชุ่มเลยนะครับ เพื่อที่ให้ รากกับตัวดินได้แยกออกจากกันง่ายๆนะครับ แล้วก็เตรียมดินเพาะนะครับ ดินเพาะต้นกล้าก็คือที่ผมบอกนะครับ ใช้ มูลไส้เดือนนะครับ มูลไส้เดือนกับ ขุยมะพร้าวป่นนะครับ ผสมกันนะครับ อย่างละครึ่งนะครับ ขุยมะพร้าวจะช่วยในการอุ้มน้ำนะครับ จะได้เก็บสะสมน้ำได้ดีนะครับ ส่วนมูลไส้เดือนจะมีพวกแร่ธาตุสูงนะครับ ที่ต้นไม้จะใช้นะครับ ก็มูลไส้เดือนผมก็ ทำไว้เองนะครับ มีใช้เองนะครับ นี่อันนี้คือมูลไส้เดือนที่ เอาออกมาจากตัวไส้เดือนแล้วนะครับ นี่ครับ ส่วนนี้ก็คือตัวไส้เดือนที่ผมเลี้ยงไว้นะครับ มีทั้งไส้เดือนไส้เดือนอันนี้เป็นสายพันธุ์ เอ เอฟ นะครับ สายพันธุ์ เอ เอฟ อเมริกานะครับ ไส้เดือนสายพันธุ์นี้จะให้ มูลไส้เดือนที่เยอะมากนะครับ มากกว่าสายพันธุ์ ที่บ้านเรามีนะครับ นี่ครับ มูลไส้เดือนนะครับ สายพันธุ์ที่บ้านผมนี่ครับ เป็นสายพันธุ์พื้นบ้านที่บ้านผมมีอยู่นะครับ มูลไส้เดือนมันจะไม่สวยนะครับ มันจะเป็นมูลแบบนี้หยาบๆครับ ตัวไส้เดือนก็จะใหญ่กว่านะครับ นี่ครับ นี่ครับ ตัวไส้เดือน ที่บ้านผมนะครับ ไส้เดือนที่ผมขุดมาปลูกมาเลี้ยงเองนะครับ นี่ครับ ไส้เดือนสายพันธุ์บ้านผมตัวใหญ่ครับ เนี่ย แต่มูลไส้เดือนเขาจะไม่สวยครับเนี่ยครับมูลมันจะหยาบหยาบ ส่วนสายพันธุ์นี้อเมริกามัน จะละเอียดละเอียดนะครับเหมาะสำหรับการมาทำ เพาะปลูกนะครับ จะมีไว้ใช้เองนะครับไม่ได้มีไว้ขายนะครับ ก็ตัดมาดู นี่ก็คือโรงเห็ดที่ผม หมดเชื้อแล้วครับก็เลย พักโรงเห็ดไปสองสามสักหนึ่งเดือนนะครับยังไม่ได้ ซื้อเห็ดมา เพาะใหม่นะครับ ก็มาดูวิธีการเพาะนะครับ นี่ก็คือต้นกล้าครับเราก็มีนี่หนึ่งอันนะครับ ไม้เสียบลูกชิ้นนะครับจากนั้นก็ ทำการแงะครับ เอาต้นกล้าออกมาครับ จะได้ต้นกล้าประมาณนี้นะครับ อันนี้ทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ต้นไหนที่มันไม่สวยอย่างเงี้ยครับผมไม่เอาครับไม่แข็งแรง แบบนี้นะครับ ผมไม่เอาครับมันไม่แข็งแรงก็ทิ้งไปครับ เอาต้นที่มันดูแข็งแรงนะครับ ก็ได้มาหนึ่งต้นนะครับเราก็วางครับ วางด้านนี้อย่างเงี้ยครับ ต้นไหนที่เราดูว่าแข็งแรงแข็งแรงก็ดึงออกมาครับรากเขาจะไม่ช้ำนะครับ เนี่ยครับก็มาวางแบบนี้ครับ เนี่ยครับก็วางแบบนี้ หลายคนจะเจอปัญหานะครับเพราะยังไงต้นยืดไม่โตนะครับ เป็นเพราะเราไม่ให้โดนแดดครับต้นกล้าแบบนี้ต้องการแสงแดดโตเร็วมากครับ เราไปตากแดดเลยครับไม่ต้องกลัวมันตายนะครับแค่รดน้ำให้มันเปียกๆต้นกล้าเขาจะ ไม่ตายง่ายๆครับ เนี่ยครับผมจะทำให้ดู แบบนี้นะครับ นี่คือไม้จิ้มฟันนะครับ เอ้ยไม้เสียบลูกชิ้นครับก็แตะตรงนี้นะครับ จากนั้นก็กดลงไปครับปึ๊บ กดลงไปให้ลึกๆเลยนะครับ แค่นี้ครับเนี่ยครับกดลงไปครับ ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะตายครับ ตอนแรกผมเคยเพาะแบบโอ้โหอ้าว ส่วนต้นนี้รากขาดแล้วแต่ก็ไม่ตายนะครับแบบนี้ก็ขึ้นนะครับ นี่ครับ นี่ครับกดตรงนี้นะครับแล้วก็ดันลงไปฟึบ ลงไปลึกๆไปครับ นี่ครับมันก็จะโผล่ นี่ครับมันลึกๆครับ ตอนนี้ก็เหมือนกันนะครับ นี่ครับรากนี่เริ่มยาวแล้วครับ ปกติผมต้องรีบเพาะกว่านี้ครับพอดี ไม่มีเวลาเพาะครับปล่อยให้รากของเขายาวครับ นี่ครับ กดไปลึกๆนะครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เนี่ยต้นกล้าขึ้นมาอีกครับแล้วก็เหมือนเดิมครับ ต้นไหนไม่สวยผมก็จะไม่เอานะครับ นี่ครับดูครับปึ๊บ ง่ายๆครับกดลงไปครับปึ๊บนี่ครับปิดฝา นี่ครับ แค่นี้ครับ ผมก็ถอนไปแล้วนะครับ วางลงไปครับ แล้วกดปึ๊บ นี่ครับเสร็จแล้วครับหนึ่งต้น กดลงไปลึกๆเลยครับ นี่ครับ ดูง่ายๆครับวางไว้อย่างนี้ครับ ปลายไม้ลูกชิ้นครับ กดลงไปปึ๊บให้ลึกๆนะครับเราก็เขี่ยรากลงไป นี่ครับ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ผมเพาะแบบนี้มาหลายรอบแล้วครับถ้าแรกๆมันก็ ไม่ยอมโตต้นยืดนะครับผมก็เลย สงสัยเอ๊ะทำไมมันยืดครับผมก็เลยเอามา พอเพาะเสร็จผมก็เอาต้นนี้รากขาดนะ แต่ก็ไม่น่าจะ ผมก็ ไม่ค่อยได้ให้โดนแดดนะครับมันก็เลยเป็นต้นยืด พอผมจะเอาจากแดดเอาแบบว่าทำแบบนี้เสร็จแล้วก็ปล่อยตากแดดเลยต้นมันท่านของเขาเขาจะไม่ยืดนะครับ มันก็ จะทำให้ต้นเขาไม่ยืด ที่ต้นยืดเพราะว่าเขาต้องการแสงแดดนะครับ แต่เราดันไม่ให้เขาโดนแดดนะครับโดนแดดน้อยเขาก็จะยืดหาแสงแดด เป็นธรรมชาติของต้นไม้ครับ ผมก็เลย ทำนี่เสร็จแล้วผมก็ปล่อยตากแดดเลยครับ ไม่ได้เก็บเข้าร่มเลยครับมีหน้าที่รดน้ำอย่างเดียว นะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตปลูกให้เสร็จก่อนนะครับเพราะผมวันนี้เพาะไว้เยอะด้วยครับ เดี๋ยวผม ลงต้นกล้าในหลุมเสร็จแล้วจะถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ อันนี้ต้นกล้าที่เพาะไว้นะครับตอนนี้ก็ได้สิบวันแล้วนะครับก็เป็นใบยืดสวยแล้วนะครับ ต้นก็ไม่ยืดนะครับ เพราะผมไม่เคยเอาเข้าร่มเลยครับตากแดดตลอดนะครับ อันนี้ที่แลมันพับๆนี่โดนฝนนะครับเมื่อคืนฝนตกไม่ได้เก็บครับ ก็เป็นแบบนี้ครับ สภาพก็เป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยครับดูครับ ต้นก็สวยอยู่นะครับ เห็นไหมครับพร้อมที่จะลงหลุมแล้วนะครับ โอเคครับ ก็หลักการไม่ให้ต้นยืดก็คือต้อง ตากแดดให้เยอะนะครับ อย่าเก็บไว้ในร่มนะครับ ถ้าเก็บในร่มเขาจะงอหงิกเลยนะครับ โอเคครับ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นเวลาเช้านะครับ ก็ผมก็ ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน นี่ครับดูมะเขือที่ ขึ้นที่บ้านผมเลยครับ ลูกสวยมากเลยครับ นี่ครับ บรรยากาศตอนเช้านะครับ ที่บ้านผมนะครับ